ตรงนี้เพิ่นบ่ให้เจ้าบ่นี่แน่ๆนี่
สวัสดีครับตาล้อมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตาล้อมครับ ตั้งแต่มื้อนั่นไปที่ว่ามีมีแนวมาห้องบอก
อืม
บาดนี้ คุณตาล้อมก็บอกว่าเดี๋ยวใกล้ๆมือค่อยมาอีก
อืม
อือฮึ
ก็ก็บ่ได้เปลี่ยนเด้
อ่า
ก็ตัวเก่านั่นแหล้วเพราะว่าเมื่อคืนนี่มาฝันว่าได้ไปจับปลาว่าซั่นมีแต่ตัวห้าวเพียขาเพียไปจับเอามีแต่ตัวใหญ่ว่าซั่นจับเอาจับเอาว่าซั่น
ครับ
ปลานี่คิดว่าเลขมันสิสิบ่แม่นแล้วบ่
อืม
เพิ่นฮ้องบอกมื้อไป ไปวัดอิหยังกว่าวัด ฮะวัดอิหยังกว่า
วัดใด
วัดบ้านโกก
โอ้วัดบ้านโกก
ไปเขาไปไปเล่นน้ำหลาน จารย์พจน์น่ะหลาน
ครับ
บ้านโกกเพิ่นเลยว่าขันไปขอปู่ลองดูว่าซั่นไปกราบ กราบปู่อยู่
จานโพดผู้สีท่วมๆน่ะบ่
หมอใจจอยน้อยๆแหม
โอ้ โอ้เจอใจ
บัดนี้เลยไปกราบแล้วกราบอยู่กกงิ้วแล้วว่ากกงิ้วนี่คักแต่เด้อปู่เพิ่นคันเพิ่นถือกันกับผู้ใดเพิ่นให้ด้วยไปกราบโลด กกงิ้วอยู่หั่นกกงิ้วอยู่วัดวัดวัดโกก
กกงิ้วดำไง
เออนั่นแหละไปกราบ
ครับ ปู่ดำ
เออบัดนี้เลยยังขึ้นมามาฝัน
อืม
ฝันว่าจังไดบัด
ฮ้องบอกเลย
เพิ่นมาหาสมบ่ครับ
ได้ยินแต่เสียง
โอ้
หกแปดแปดหกเด้อว่าซั่นได้ยินเลยได้ยินกับหูเลย
วางสั้นเลย
เออ
บ่ถามบ่บนหรือล่างก็บ่ถามต่อบ่
บ่ ส่วนมากนี่หูจักรถเลขพญายล้อมเป็นบนตลอด
โอ้ติ
เออนั่น
ถามบอกพันหน่อยหยังบ่มีเลขรางกันเทื่อดิ
อืม
คันได้มาจังซี่แม่นสามตัวก็สร้างเลขบนรถ
บ่
สองตัวก็เป็นบนรถบ่เจ้าของขายแม่นซื้อก็ซื้อแต่บนบ่ซื้อล่างเลยออกบนคือเก่า
บ่ แตกโป๊ะรถบ่
ตามบอกพันหยังบอกพันมันรู้ดีทีมันที่กี้กับไทยเนาะกันเนาะ
อันอันนี้หมายความว่าที่ว่าผมมาตามเทือกอนน่ะแม่นบ่
อืม
ที่ว่าไอ้มามาห้องบอกน่ะ
แม่น
บาดนี้ ที่บอกว่าเดี๋ยวใกล้ๆมือค่อยมาตามนี่คุณตาล้อมล้อหยัง
ก็บ่ได้รอหยังรอฟังว่าเพิ่นสิมาย้ำอีกบ่เพิ่นก็คือเก่าอยู่เด้มิดๆอยู่
โอ้
เพิ่นบ่ได้ว่าหยังไดก็มีแต่ฝันมาล่ำมาลอยไปฝัน ว่าได้ปลาได้หยังไปจังซั่นซื่อ มีมื้อหนึ่ง ฝันว่าไอ้ว่างสองสามมื้อล่ะ ไอ้ ไปขอเลขสิไปขอเลขนำพระเจ้าว่าซั่น
ครับ
เขาเจ้าพันน่ะ ผู้หญิงนะ ล้อมหัวเจ้าก็เลยไปขอว่าซั่น เจ้าอยู่บ่อเหล็กไหลว่าซั่น มาข้อเหล็กไหลใช้มือให้เลยข้อเหล็กไหลเหลื่อมหยาบหยาบหยาบ เปิดให้แล้วบัดนี้เปิดหัวให้แล้วว่าซั่นว่า
ครับ
ให้ไปเอาเอาอาจารย์ไปเอาเหล็กไหลเหลื่อมหยาบหยาบอยู่
อื ม
มาเคาะเหล็กไหลใช้มือให้เดี๋ยว
ครับ
เหลื่อมยุบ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 คิดว่าสิบ่แม่นบ่เหล็กไหลมันก็สุดยอดแล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็น ของที่ดีที่สุดในโลกเลย
ครับ
คือสิบ่แม่นอยู่บ่เพราะว่าเลขว่าแต่ได้มื้อนั้นมาก็แม่นนี่มื้อรุ่นมาเลขเขาเจ้าก็มาเข้าปับปับโลดเนาะ
อืม
เอาเลขไหนคือมาเข้ากันคักหลายเจ้าพร้อมนะเอาก็ลางคนก็ได้หกแปดหกจังซี่นะ
อืม
หลายเดิ
จะเป็นบนท่านที่
หลายสำนัก
ส่วนมากเลขพ่อใหญ่นี่เป็นบนวะ
ครับ
แม่นสิได้จักตัวก็สร้างสิเป็นบนเคยเคยซื้อมาแล้วเคยได้มาแล้วบ่มีลางจักเถื่อแต่ได้เลขมาเป็นบนเบิดพันใส่แล้วพัน
เป็นยางแบบอันหยังบุ
เอาเหรอที่บอกว่าฝันว่าได้ป่านี่ไปจังไดครับไปได้ป่านี่
ไปหาเนี่ยแล้วย่างไปไปปลาเต้นดงดงอยู่นี่แต่ห้าวเผียว่าซั่นปลาขาวแต่ตัวใหญ่เป็นเข้มแล้วก็มีว่าซั่น
เอา
เป็นตัวตายแล้วแต่มันถือเกลือแล้วก็มีจังซี่นะบัดนี้ตัวสดก็มีจับเอาจับเอาว่าซั่นมีแต่ตัวใหญ่ปลาขาวน่ะ
ครับครับ อ๋อ ครับ
ป่ามีเกล็ด
เอาบ่เอาก็โอกปลาก็มีเกล็ดแหล้วเนาะปลาขาวก็มีเกล็ดน่ะแต่ว่าสิบ่เป็นเกล็ดเลขน่ะ
ครับ บ่
สิเพราะปลามันเป็นแปดอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ เอาคุณตาแล้วทางสัตว์มันมีทั้งป่าเป็นป่าตายจังซี่ตีใส่ศูนย์ได้บ่ป่าตายนะ
โอ้ยมันก็ได้เบิดนะแต่ว่าส่วนมากคันว่าคันว่าเป็นปลาแล้วมันก็สิบ่เป็นแปดอยู่บ่ส่วนมากก็สิเป็นจังซั่นวะ
เป็นแปดศูนย์ได้บ่
อันนี้แล้วแต่บ่ค่อยใหญ่บ่ตีคือยังเคยเคยได้เพิ่นฮ้องมาบอกว่าหกแปดจังซี่เฮาก็มาแต่ซำนี้นะบ่ได้ว่าไป
คือมั่นใจตัวนั้นเลย
เออเพิ่นว่าวาจังซี่เด้อเนาะหกแปดแปดหกเด้อว่าซำนี้หูเมื่อ
เลยมั่นใจตัวนั้น
เออหูเมื่อขึ้นเลยเด้พอได้ว่าจังซั่นหูเมื่อเลยกำหม่องเลยหูเมื่อขึ้นตีสามส่วนมากสิได้ระยะนั้นเลขนะ
อืม โอ
ตีตีสามตีสองได้แล้วมิดเลยบัดบ่ฝันเลย
้
แต่ว่าคันว่าเลขปู่ดำนี่ปู่ดำวัดบ้านโกบนี่ถ้าเพิ่นได้บอกผู้ใดแล้วนี่บ่มีขึ้นบ่มีลงเลยดิ
เอาก็นั่นแล้วไปเมื่อนั้นไปกราบเพิ่นนั่นวะ
แล้วก็ออกพร้อม
ไอ้ไอ้
ปู่ดำวัดบ้านโกบวัดป่าบ้านโกบ
บ้านกวบอยู่ทางไหนบัด
ไปทาง
นี่อยู่ทางนี่ล่ะไปบ้าน
ก็ยังว่าไปกราบเพิ่นนั่นวะ
อืม
ไปกราบก็ย้อนว่าไปเล่นน้ำหลานน่ะมีแนวได้บ่เนาะอาจารย์ว่าซั่นนั่นเด้อไปกราบด้วยนั่นปู่ไอ้กกกกเหี่ยวดำปู่ว่าซั่นคันเพิ่นสิให้ผู้ใดเพิ่นให้โลดดิว่าซั่นก็ยังบ่นั่งมาก็มาฝันเด้
ผมเคยเข้าไป เคยไปถามพระอาจารย์ครับ
บ่
พระอาจารย์เพิ่นบอกว่า มาเอาอยู่ในวัดเนี่ยบ่ได้ดอกเพิ่นว่า
อ่า
ก็ไปกราบปู่ให้ไปกราบปู่ดำไปขอน้ำเพิ่นถ้าเพิ่นถึกสิ้นถึกชะตากับไผเนี่ยเพิ่นสินำไปบอกอยู่เฮียน
แต่ได้ยินแต่เสียงเด้
แม่นครับ
บ่บ่เป็นตัวยังออกเสียงมาคือยังตัวเว้าจังซี่ซื่อๆเว้าออกมาหกแปดแปดหกเด้อเพิ่นว่าส่ำนั้นเลยบ่ได้ว่าหยังหลายเด้
ครับ
อันนี้คือในความฝัน
เออในความฝันเลย
ในความฝัน
ก็ไปกราบปู่นั่นล่ะปู่ดำน่ะปู่กกงิ้วน่ะ กราบแล้วก็ยังมื้อแลงก็มาฝันเด้อ
ครับอยู่ใต้กกงิ้วดำใหญ่ก็สิมีศาลปู่ดำเนาะ
แม่น
ครับมีศาลปู่ดำ
ก็สิมีไอ้ก้อนหินแม่นบ่
ครับ
แม่นแม่นครับ
ก้อนหินบ่หรือคือคักเพิ่นเอาตั้งไว้บัดนี้กราบแล้วลูกหลานบ้านนั้นบ้านนี้เด้อมาเล่นน้ำลูกน้ำหลานซื้อดอกทุกข์ยากหลายแวะมาเล่นซื่อๆคันก็มีหยังก็ไปบอกลูกบอกหลานเด้อรหัสสมบัติหยังก็ว่าไปเบิดล่ะ
อืม
ยังมื้อแลงก็ฝันเลยหกแปดแปดหกเด้อว่าซั่น
ในคืนนั้นเลยติ
ในคืนนั้นเลยใน
โอ้
<coughs> บ่ได้เว้าหยังหลายดิ
ครับ
มักอยู่ที่แปดหกหกแปดแปดหก
โอ้ก็มากแล้วเนาะ
บอกตัวกลับพร้อมบอกคือบ่บอกตัวเดียวแน่
บอกตัวกลับ บอกตัวกลับพร้อม
บ่
บอกจังซี่เลย
บ่
หกแปดแปดหกวางซี่เลยว่าสองคำบางทีเลยเนาะเพิ่นว่าเพิ่นก็สิว่ากลับพร้อมแล้วเนาะ
ครับแม่น
ว่าเสร็จหายวับเลย
ว่าแล้วอยากหูเมื่อขึ้นเลย
โอ
จะเดิ
้
หูเมื่อ
นได้ตอนตีสาม
ตีสามตีสาม
สามแปดหกสนะ
เดี๋ยวอันนี้ก็แล้ว
สามหกแปด
แล้วแต่ทั้ง เอฟ ซี จะพิพิจารณาเอา
เออ เพราะว่ามันฝันมากซั่นเราก็ว่ากันผู้ใดถือกันกับปู่น่ะว่าซั่นเพิ่นสิให้รวยไปบ่ได้ยาก
ครับ ครับแม่น
คือหลานอยู่บ้านน่ะมากราบยามใดได้เป็นเทื่อละสี่ห้าหมื่นหกหมื่นกันพี่น้องเรานั่นล่ะหลานเรานั่นล่ะยามแลงไปฝันเอา
ครับ โอ้เพิ่นเอาพระอ่าพระแก้วพระแก้วมรกตมาถวายหลายองค์แล้วผู้นั้นน่ะที่ว่าเป็นผู้ยิ่งน่ะ
เออผู้หญิงหลานหลานเต่าไหบ้านเต่าไห
แม่น ที่เพิ่นเว้าสู่ฟังนั่นล่ะเอาพระแก้วมรกตมาถวายหลายองค์แล้วเด้
หลานบ้านเต่าไห
โอ้เพิ่นได้
หลายหมื่นหลายแสนแล้ว
เกือบล้านเพิ่นตัวว่างวดหนึ่งได้เกือบล้านพุ่นดิ
ไอ้ หลานเล่าหั่นละ
ครับ
มากับมากราบเพิ่นให้เพิ่นถือกันว่าซั่นอันนี้ไปกราบมือเดียวกับฝันโลดเนาะ
อืมอาจอาจจะถูกชะตากัน
ก็เคยว่า ก็ก็เคยอยู่น้ำปู่ตาเนาะเคยอยู่น้ำปู่ตาก็เฮ็ดอีหยังเนี่ยกับปู่ตาอยู่ตลอดบัดนี้ก็ไปกราบปู่ก็นะก็เลยฝันโลดกับปู่ดำเพิ่นว่าลูกหลานก็คันถูกอิหยังถือง่ายๆก็สิมาสร้างไฟเด้ออีพ่อเอ้ยก็สิใส่โบสถ์เพิ่น
ครับแม่น คือ มีสมุดจดบ่เนาะ
ว่าเป็นหยัง
ที่คันได้ถือง่ายๆหรือได้มีบุญวาสนาได้สร้างไฟก็สิได้มาสร้างไฟดอกคันอีพ่อให้ก็ว่าไปจังซี่
ครับ
เอิ้นเอิ้นอีพ่อนะเอิ้นโบราณนะเขาเอิ้นเพิ่นเพิ่นเอิ้นโบราณ
ครับ
บาดนี้คุณตาล้อมจัดไว้ไปบัด
โบราณ ซื้อลอตเตอรี่ไปสองใบ
โอ้
ซื้อกลับความไปคือคือเพิ่นบอกกันนะ
แล้วที่สำคัญซื้อมาแล้วค่ะ
มีมีบ่ครับลอตเตอรี่อยู่บ่
อยู่น้ำย้ายย้ายเอาไป
บ่โอ
โอ้
้
ซื้อในมือรุ่นมาในมือรุ่นมาไปตลาดบ้านแดงไปเห็นเอาเลย
ไอ โชว์อยู่โชว์อยู่เทือเทือกร
หกแปด
โชว์แล้วโชว์แล้ว
โชว์อยู่
ก็คือเอาหกแปดแปดหกมาเลยแม่นบ่ครับ
เออ
เอาเอาตัวกลับนำ
บาดนี้ถ้ามานำหกแปดอยู่ข้างหน้าอีกความคือไม่แปดหกเนาะ
ครับ
มันใบหนึ่งแหละก็มาไทยหกแปดอีกดิ
เอ่อ
บ่ หัวหัวหกท้ายบ่หกแปด
ไอ้
อยู่ไผทั้งอยู่ข้างหลัง
กับยุหัวหกแปดกับยุท้ายบ่
อยู่อยู่ข้างหน้าคือไม่ข้างหลังแต่ว่ามันเลขตัวเดียวมันเป็นตัวกลับกันอยู่หั่นนะ
ครับ
บ่หกแปดข้างหน้าคือแปดหกกับพ่อจักแต่ว่าในมันในสองตัวนี้หัวท้ายนะเลขตัวเดียวกันแต่ว่าตัวตัวกลับกันนะก็มีเท่านั้นบ่ได้ว่าหยัง
หลังจากเอาลอตเตอรี่มาบ่แล้วบ่ฝันได้ป่า
เออกับ
เออฝันก่อนสัน
บาง บางมือสองมือนี่ฝันว่าได้ป่า
อ๋อ
แสดงว่าได้ได้ลอตเตอรี่มาแล้วได้
เออตอนนี้มานอนฝัน
เออ
ลอตเตอรี่มาแล้ว
เนี่ยตัวใหญ่ๆที่ทอขาต้อยนี่ติ
มีแต่ตัวพี่ล่ะเพียกำบ่กำบ่ว่าซั่น ปลาปลาอันใดมันคือหลายแถวว่าซั่นได้ว่าอยู่
อืม
กำบ่กำบ่
ครับ
คือสิบ่แม่นอยู่บ่ ตามขั้นหยังพัน เลขพ่อใหญ่มันบ่เป็นแรงที่เทื่อเด้เนาะ
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
<laughs> ถามไอ้มันเคยมาไทยได้ได้พร้อมเคยได้มาพร้อมซื้อบ่เป็นล่างจักเทื่อ
แปดหกหกแปดนะครับ
บ่เป็นล่างจักเทื่อได้เป็นเป็นบนตลอด
ดีปี
ออกมาก็เป็นบนเลย เป็นปีสองปีก็สร้างบ่มีล่างจักเทื่อว่า
เงินหลาย
พุ่นตั้งแต่แปดสามแปดสี่แปดห้ามาพุ่นน่ะบ่บ่มีล่างจักเทื่อ
ก็ง่ายแหละเนาะซื้อ
เอ้า
เอฟ เอฟ ซี มาร์ค
โอ้ยเอาหยังมาให้กันกินเนาะบาดนี้
เลขตัวเดียวโลด
พริกสิลีตีเนาะมันก็เผ็ดตัว
ดีปีดีปี
โอ้ยยำกลับมันก็ได้เรื่องเลยจ้ะ
คิดว่ามันหวานสันบอกขึ้นกิน
โอ้ยก็ว่ามันหวานเนาะ
ว้ายบักพริกอันนี้ให้ว่ามันหวานท่านพริกอันนี้เขาเจ้าผัดเผ็ดหรือตำบอกใส่บักสมบักฮุ้งไปตัว
แม่นใส่ใส่ผัก
เออกับซุปหน่อไม้เป็นตัว
ก็เอาเป็นว่าคุณตาล้อมกับมันใจแปดหกหกแปดนะครับ เอฟ ซี อ่าแล้วคุณตาล้อมกับมันใจเป็นเลขบน
เพราะว่ามันเคยมาอันบ่เป็นล่างจากเทือ
ครับ
ได้มาอย่างไม่ออกบนรถ
ครับ
ว่าที่เป็นล่างก็บ่เป็นให้จักเทือขนาดเจ้าของซื้อใส่ล่างก็บ่ยังบ่ลงล่างให้ขึ้นบนนึก
ครับ โอ้
การซื้อฮอดลอตเตอรี่บ่ดิซื้อลอตเตอรี่ออกมาถือซ้ำ บนคือเก่า
บนให้แล้ว
ก็ดีตัวจับจุดถือทาง
เอามัน ได้มายามใดมันเป็นซั่นคันได้สามตัวกันว่าออกสามตัวก็ออกบนรถนะ
โอ
ได้อ้อกมาแล้วเด้เนี่ยได้แล้ว งวดที่ออกเกตสองห้านะ ได้เกตสองหาได้ย่ายเลยท่านก็ออกบนรถนี่ล่ะ
บ่
ย่ายได้สองสองสองหมื่นสี่บ่ซื้อนั่นซื้อเบิดบ่หลายเด้
งวดเบิ่งหนึงนี่ย่างไปนำบ้านข้างๆนี่บอกว่าได้เลขมานำคุณตาล้อมมาสั่นคุณตาล้อมไปบอกได้หลายคน
ได้หลายอยู่งวดที่ผ่าน
วันนี้ได้ มาตามบ่บัดนี้มาได้มาแต่ไสว่าจั่งซี้บ่
แมน
ก็งวดที่ผ่านมาพุ่นหลาได้อยู่ พระเจ้า ก็ได้น้ำอยู่แต่ที่กี้ก็อยู่ดอนผู้ตาผมจักอยู่
ครับ
รู้จักก็ได้เบิ่ง
ก็สิรู้จักตัว
อยู่ดอนผู้ตาได้กี้บักพันกับเที่ยวไปไทย
ดังๆน่ะ
เออนั่นละตะกี้ใส่สูทขาวเท่าใส่เพราะว่า ออกจากหันมาแล้ว
ครับ
โดนแล้วเป็นปีแล้วออกมา ก็ มากันพระเจียมมาให้มันก็มาฟันบอกคือเก่า
คือเก่า
อืมบ่ได้หยัง มากมายโอ้คนนี่เอาหลานมาความเลย
เอาบาดนีกาได้ตัวเลขกากาสิขอบคุณคุณตาล้อมครับ
อ๋อสาธุสาธุสา
อ่าขอบคุณครับที่แบ่งปันแนวทางครับให้
ขอบคุณจ้า
เอฟ ซี ครับ ขอบคุณคร
สวัสัดีค่
บ
คันได้ก็คือเก่าหั่นล่ะ
ะ
<laughs> เพราะว่าอย่างที่คันมันคันมัน